อำเภอบึงบูรพ์ จังหวัด Sisaket นะครับ ซ้ายมือเป็นตลาดนะครับ ตลาดสด อำเภอบึงบูรพ์จังหวัด Sisaket นะครับ นี่ครับขวามือก็จะมีทั้ง เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็ เทสโก้ โลตัส นะครับ เป็น โลตัส เอ็กซ์เพรส นะครับ นี่นะครับ รถผู้สูงอายุในอำเภอบึงบูรพ์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่เห็นขับสวนมานะครับ นี่คืออำเภอบึงบูรพ์จังหวัด Sisaket นะครับ ซึ่งเป็นอำเภอเล็กๆนะครับ มีแค่สองตำบลนะครับ เลยตลาดมาแล้วมีสองตำบลนะครับ ก็คือตำบลเปาะ กับตำบลบึงบูรพ์แค่นั้นเองนะครับ ก็ยังไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผ่านตลาดมาแล้วจะออกไปที่บ้านหัวช้างนะครับ จะเข้าเมือง Sisaket นะครับ นี่ครับถนนก็แคบๆนะครับ ในอนาคตถ้าเจริญขึ้นรถลาเยอะขึ้นก็ คงจะขยายไม่ได้แล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับถ้าแบบนี้ นี่ครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คืออำเภอบึงบูรพ์ จังหวัด Sisaket นะครับ นี่ครับ จะออกจากตัวอำเภอแล้วนะครับ แล้วก็จะวิ่งไปที่ แยกหัวช้างนะครับ เพื่อจะเข้าไปใน เมือง Sisaket นั่นเองนะครับ นี่ครับออกจาก ตัวอำเภอมาแล้วนะครับ ที่นี่ก็มีรีสอร์ทนะครับ ก่อนถึงตัวอำเภอบึงบูรพ์จะมีรีสอร์ทนะครับ ชื่อว่าเลิศทวีรีสอร์ทนี่ครับอยู่ข้างหน้านี่เองนะครับ นี่ครับเลิศทวีรีสอร์ทตรงด้านนี้นะครับนี่ตรงนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ